เงินหามาเองก็ต้องใช้เพื่อดูแลตัวเองค่ะ นี่คือความคิดแบบคนโสดค่ะ ซึ่งตอนนี้คนโสดเนี่ยแหละค่ะ ที่กำลังจะครองโลก เป็นผู้ทรงอิทธิพลทางเศรษฐกิจนะคะ เป็นผู้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ หรือเรียกกันว่า Solo Economy เศรษฐกิจแบบคนโสดค่ะ Solo Economy หมายถึงเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนโดยคนโสด หรือตัวคนเดียวไร้คู่ค่ะ ข้อมูลน่าสนใจนะคะจาก The One Insight เผยบทวิเคราะห์ Solo Economy ระบุค่ะบอกว่ากลุ่มคนโสดคือกลุ่มผู้บริโภคที่ทรงอิทธิพลต่อเศรษฐกิจ มีกำลังซื้อสูง และอัตราการเติบโตสูงกว่าตลาดภาพรวมอย่างต่อเนื่อง และที่สำคัญนะคะ เป็นแรงขับเคลื่อนใหม่ให้กับเศรษฐกิจเมือง และเป็นโอกาสทางธุรกิจอย่างมีนัยสำคัญอีกด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะ ประเทศไทยของเราอยู่ในทิศทางของเมืองคนโสด โดยเฉพาะในเมืองหลวงและเมืองใหญ่ ๆ ที่มองว่าการมีคู่หรือว่าการสร้างครอบครัวใหญ่ไม่ใช่เป้าหมายของทุกคนอีกต่อไปแล้วค่ะ ยืนยันเรื่องนี้ได้นะคะจากข้อมูลจากการสำรวจภาวะเศรษฐกิจและสังคมของครัวเรือน หรือว่า SES โดยสำนักงานสถิติแห่งชาติปี 2566 ค่ะ ไปเจอว่าคนไทยนะคะมากถึง 25% อยู่ในสถานะโสด และส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในเขตเมืองค่ะ และกรุงเทพนี่แหละค่ะที่มีสัดส่วนคนโสดมากที่สุดในประเทศไทยนะคะ มีคนโสดมากถึง 50% ของประชากรในพื้นที่ค่ะ และเมื่อเราเจาะลงไปนะคะ จะเจอว่าคนโสดส่วนใหญ่ในไทยเป็นผู้หญิงค่ะ มากถึง 75% จากทั้งหมด และคนรุ่นใหม่ก็ไร้คู่มากที่สุดด้วยนะคะ โดยเฉพาะในช่วงอายุ 25 ถึง 34 ปี มากถึง 30% ตามมาด้วย 35 ถึง 44 ปี แล้วก็มาลดลงนะคะในช่วงวัย 45 ถึง 54 ปีค่ะ เรื่องนี้สะท้อนแนวโน้มที่ชัดเจนนะคะว่ายิ่งอายุน้อยลง สัดส่วนคนโสดก็ยิ่งสูงขึ้น ซึ่งเป็นภาพสะท้อนนะคะของค่านิยมใหม่ในการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไปจากครอบครัวแบบเดิมๆอย่างชัดเจนค่ะ มาต่อกันที่การใช้จ่ายกันบ้างค่ะ ถามว่ากลุ่มไหนที่เปย์หนักจ่ายเก่ง ข้อมูลจาก The One Insight นะคะระบุว่าปัจจุบันนี้คนโสดครองสัดส่วนมากกว่า 2 ใน 3 ของการใช้จ่ายรวมในตลาดค่ะ ที่มาพร้อมกับปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Self Splurge เปย์หนักเพราะรักตัวเอง หมายถึงการใช้จ่ายนะคะเพื่อดูแลภาพลักษณ์เพื่อเสริมสุขภาพ การกินข้าวนอกบ้าน และการใช้สินค้า luxury ค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ คนโสดยังพร้อมที่จะจ่ายเงินหนัก หรือว่าเปย์หนัก เพื่อประสบการณ์และกิจกรรมยามว่าง เป็นเทรนด์หรือว่ากระแสของคนโสดนะคะ ที่อยากจะยกระดับการใช้ชีวิต ต้องการเลือกใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ ให้คุณค่ากับการดูแลตนเอง โดยที่ไม่ต้องรอให้ใครเข้ามาเติมเต็มค่ะ และพบว่าคนโสดนะคะ มียอดใช้จ่ายตรงนี้เติบโตสูงกว่าตลาดภาพรวมอย่างต่อเนื่อง แสดงให้เห็นเลยนะคะว่า Solo Economy ไม่เพียงแค่มีขนาดที่ใหญ่อยู่แล้ว แต่ว่ายังคงโตหรือว่าขยายตัวอย่างต่อเนื่องอีกด้วยค่ะ สำหรับความคิดของคนโสดในยุคนี้นะคะ มองว่าการใช้เงินเป็นการลงทุนเพื่อตัวเอง หรือว่าลงทุนกับตัวเองค่ะ และถามว่าสินค้าบริการแบบไหนบ้างที่จะขายดีหรือว่าตอบโจทย์ เรามาฟังกันค่ะ สิ่งที่แตกต่างชัดเจนนะคะ ระหว่างกลุ่มคนโสดและคนที่มีครอบครัว ก็คือวัตถุประสงค์ในการใช้จ่ายค่ะ คือคนโสดนะคะมักจะจ่ายเงินเพื่อตัวเองเป็นหลัก จึงสามารถใช้จ่ายได้เต็มที่ตามความต้องการของตนเอง ซึ่งคนโสดนะคะมีการใช้จ่ายเพื่อภาพลักษณ์ในหมวดของแฟชั่นแอนด์บิวตี้มากถึง 30% จากการใช้จ่ายทั้งหมด และยังชื่นชอบสินค้าในหมวดสปอร์ตมากกว่า 3 เท่า แสดงถึงความใส่ใจในการดูแลสุขภาพนะคะ และยังชอบกินข้าวนอกบ้านในหมวดของ dining มากกว่า 3 เท่า แล้วก็สนใจพร้อมจ่ายกับสินค้า Luxury มากกว่า 2 เท่า ขณะเดียวกันค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มของคนที่มีครอบครัว พบว่ามีการใช้จ่ายกว่าครึ่งเพื่อครอบครัว โดยเฉพาะของใช้ที่จำเป็นในบ้าน เศรษฐกิจคนโสด Solo Economy สะท้อนชัดเจนนะคะว่าคนโสดนั้นตั้งใจใช้เงินเพื่อการลงทุนกับตนเองค่ะ ยอมเปย์นะคะเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ได้แสดงออกถึงตัวตน และที่สำคัญค่ะ คือการให้รางวัลกับตัวเอง และเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่มีครอบครัวนะคะ คนโสดพร้อมจ่ายหนักค่ะ เพื่อประสบการณ์และกิจกรรมยามว่างมากกว่าถึง 2 เท่า อย่างเช่น การซื้อของสะสม การลงคอร์สเรียน การใช้จ่ายเพื่อเรียนเสริมทักษะด้านภาษา ไปลงเวิร์กช็อปยามว่าง อย่างเช่น ทำอาหารจัดดอกไม้ หรือว่าเวิร์กช็อปดีไซน์ต่างๆ รวมถึงมีการใช้จ่ายกับ fitness center และ wellness center ไปจนถึงการซื้อบัตรคอนเสิร์ต และการเดินทางท่องเที่ยวอีกด้วย และนอกจากนี้ค่ะ คนโสดในเมืองและคนโสดในต่างจังหวัดก็มีความแตกต่างกันบางอย่างค่ะ โดยเฉพาะพฤติกรรมการใช้จ่ายนะคะ ในการเลือกสินค้า คนโสดในเมืองนั้นจะมียอดการใช้จ่ายเฉลี่ยนะคะ สูงกว่า 1.2 เท่า แล้วก็จะเน้นในกลุ่ม Beauty and Premium Lifestyle ความงามและชีวิตที่หรูหรา ขณะที่คนโสดในต่างจังหวัดค่ะ จะใช้จ่ายเพื่อของใช้ในบ้านมากกว่า อย่างเช่น อุปกรณ์ก่อสร้าง เฟอร์นิเจอร์ หรือว่าเครื่องใช้ในครัวเรือน บ่งบอกถึงการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันค่ะ แต่ที่สำคัญที่สุดนะคะ คนโสดกำลังซื้อสูงและมาแรง ดังนั้นค่ะ การขายสินค้าและบริการก็ต้องตรงจุดด้วย ข้อมูลจาก The One Insight นะคะ แนะนำ3หมวดสินค้าที่มาแรงครองใจคนโสดได้ค่ะ กลุ่มแรกค่ะ หมวด Beauty คนโสดใช้จ่ายมากกว่าถึง 4 เท่า เมื่อเทียบกับกลุ่มคนที่มีครอบครัว นอกจากจะเลือกใช้สินค้าแบรนด์ beauty อย่างเช่น เซรั่ม มอยเจอไรเซอร์ ครีมกันแดด และผลิตภัณฑ์เฉพาะกลุ่มอย่าง Anti Aging หรือ Brightening ก็ยังมีความนิยมนะคะ เข้าคลินิกเสริมความงาม ทำหัตถการความงามต่างๆ ด้วยค่ะ กลุ่มที่ 2 ค่ะ หมวดของแฟชั่น คนโสดใช้จ่ายมากกว่าถึง 3 เท่านะคะ ลงทุนทั้งกับแบรนด์แฟชั่นระดับ luxury ตั้งแต่เสื้อผ้า เครื่องประดับ กระเป๋า และนาฬิกา รวมไปถึงการเลือกดีไซน์นะคะที่บ่งบอกถึงตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นสไตล์มินิมอลเรียบหรู หรือว่าสายแฟชั่นครีเอทีฟ เป็นการสะท้อนนะคะว่าการดูแลภาพลักษณ์ไม่ใช่เรื่องความฟุ่มเฟือยค่ะ แต่มันคือการลงทุน กลุ่มที่ 3 ค่ะ หมวด Home Decoration คนโสดมีแนวโน้มนะคะว่าจะเปย์มากกว่าคนมีครอบครัวมากถึง 4.5 เท่า เพราะว่าคนโสดนะคะเขาต้องแบกค่าใช้จ่ายทั้งหมดเอาไว้คนเดียว ในการดูแลบ้านหรือว่าที่อยู่อาศัยค่ะ หรือพูดง่ายๆนะคะ ไม่มีคนหารไม่มีตัวหาร ดังนั้นเวลาจ่ายนะคะก็ต้องจ่ายคนเดียว ต้องดูแลทุกอย่างค่ะ ตั้งแต่งานก่อสร้างไปถึงเฟอร์นิเจอร์ หรือว่าของใช้จิปาถะในบ้าน ต้องแบกต้องจ่ายเองทั้งหมดเท่านั้นค่ะ แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะ คนโสดนี่แหละค่ะ มีอิสระในการเลือกสินค้าที่ตอบโจทย์รสนิยมของตนเองได้ทันที ไม่ต้องคิดร่วมกับใครทำให้ชอบลงทุนนะคะ ตกแต่งบ้าน เน้นดีไซน์เฉพาะตัว เน้นสินค้าคุณภาพสูง สอนถึงไลฟ์สไตล์และความเป็นตัวตนอย่างแท้จริงค่ะ ดังนั้นนะคะสรุปได้ว่าพฤติกรรมเหล่านี้ค่ะ เป็นการบ่งบอกว่าคนโสดในเมืองคือกลุ่มผู้บริโภคที่พร้อมจ่ายเพื่อคุณภาพชีวิตของตนเอง เพราะว่าพวกเขานั้นไม่จำเป็นต้องมีครอบครัว เพื่อแสงสานะหรือว่าเป้าหมาย เป็นการใช้เงินอย่างตั้งใจนะคะ อยากจะมาเติมเต็มความพึงพอใจในชีวิต และพฤติกรรมที่เฉพาะเจาะจง มีเหตุผลแต่ก็เต็มไปด้วยแรงผลักดันจากภายในค่ะ ดังนั้นหากคุณเป็นภาคธุรกิจเป็นแบรนด์สินค้าต่างๆ ก็ต้องเข้าถึงและเข้าใจคนกลุ่มนี้ เพื่อมาออกแบบสินค้าและบริการประสบการณ์ที่ตรงใจ และเชื่อมโยงกับแนวคิดของคนโสด Solo Economy ที่ต้องการดูแลตนเองในทุกมิติ และสามารถทำเงิน หรือว่ากลายเป็นผู้นำและผู้ชนะในตลาดนี้ได้อย่างแท้จริงค่ะ เทรนด์คนโสดมาแรงค่ะ แม้หลายคนจะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจโสดก็ตามนะคะ และนี่ล่ะค่ะ Solo Economy ที่กำลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้นะคะ เป็นโอกาสทอง โอกาสทำเงินสำหรับทุกคนเช่นกันค่ะ